เอาตับเขามาใส่ใจเรา ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับแข็งควรได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างถูกต้อง ผู้ป่วยโรคตับแข็งควรรับประทานอาหารวันละ สี่ถึงหก มื้อ มื้อที่หนึ่ง อาหารเช้า ควรทานช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกา มื้อที่สอง อาหารว่าง ควรทานช่วงเวลา สิบนาฬิกา มื้อที่สาม อาหารเที่ยง ควรทานช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา มื้อที่สี่ อาหารว่าง ควรทานช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา มื้อที่ห้า อาหารเย็น ควรทานช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา และมื้อที่หก อาหารมื้อสุดท้ายของวันคือ อาหารก่อนนอน ควรทานช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา อาหารที่ผู้ป่วยโรคตับแข็งควรรับประทาน อาหารมื้อหลัก ควรทานอาหารที่ให้โปรตีนประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กรัมต่อวัน และควรมีรสชาติจืด วิตามิน ผู้ป่วยโรคตับแข็งมักจะขาดวิตามิน ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารประเภทวิตามินเสริมไปด้วย อาหารว่างที่ให้โปรตีนสูง อาจเป็นขนมที่ทำจากถั่วเหลือง หรือนมจากถั่วเหลือง อาหารที่ผู้ป่วยโรคตับแข็งไม่ควรรับประทาน อาหารไขมันสูง อาหารสุกๆดิบๆ เกลือและน้ำปลา แอลกอฮอล์ อาหารที่มีสารอัลฟาทอกซิน สิ่งที่ผู้ป่วยโรคตับแข็งควรปฏิบัติ ออกกำลังกายได้แต่อย่าหักโหม ถ้าหากรู้สึกเพลียก็ควรพัก ผู้ป่วยตับแข็งไม่ควรทานยาที่ไม่จำเป็น รวมทั้งยาสมุนไพร ผู้ป่วยสามารถทานยาพาราเซตามอลได้ แต่ไม่ควรเกิน ห้า เม็ดต่อกัน ผ่อนหนักเป็นเบาด้วยการดูแลตัวเอง และพบแพทย์ตามนัดหมาย